เอาล่ะสวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาเจออยู่กับ EARTH TV อีกแล้วนะ จ๊ะ
มาสิทำไมหายใจอ่ะ
แคลสี่กับเอ
เอาไปเอาไปมันหล่นมาใส่เขา
เอาคาถามา
โอเคนะฮะผม
เฮ้ยปิดไฟปิดไฟเขา
ก็นะฮะผม ก็กลับมาอยู่กับแขกรับเชิญคนที่ คนเก่าหรือใหม่ไม่รู้ พูดหน่อย
เฮ้ยมา
พูดหน่อย
มันไม่ยอมมาว่ะ
พูดหน่อย
ผมเองครับคุณอเล็ก
เอื้อกลาง
ไม่ต้องเอื้อกลางก็ได้ขี้เกียจพูด ไม่เห็นตลกเลยบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟกู
กับแขกรับเชิญคนเก่า
มันเงียบผิดปกติหรือเปล่า
กับแขกรับเชิญคนเก่า
นั่นดิ
เงียบเดี๋ยวคนดูมันก็ไม่สนุกหรอก
นี่ก็ part ที่4แล้วนะ
สี่หรือสอง สี่หรือสาม สามนี่
หลอนปะเนี่ย
เออสี่
สี่
4
part ที่สี่นะครับไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร
กับอยู่กับ RT อยู่ในรายการ H อะไรนะ
EARTH TV พูดไปแล้ว
อ้าวพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวผมก็
เออระวังหาบอสนะ
เปิดโหมดดิ
ทำไมเปิดเลยเปิดเลย
ตัวใครเนี่ยใส่เกราะมังกรเนี่ย
เขา ทำไม
อีรอด้วยดิวะ
อย่าต่อยเขา
ตายแน่
เฮ้ยเปิดหมดยัง
ยังไม่เปิดเลยเขาลงไปหลุมแล้ว เปิดโหมดเลยอย่าเพิ่งนี่อย่าฆ่ากูดิ
อุ้ยโทษโทษ โทษ
จะได้ตายเร็วหรอกเอิร์ธ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวคุณเอิร์ธได้ตายเร็วนะ
ผมอยากตายเร็วนะ
ผมจะชกคุณจ้า
ผมอยากตายเร็วมากเลย ตอนนี้ผมอยากตายเร็วนะ
ตายแน่ เลือดดูเลือดคุณไปก่อนผมตายก่อนเดี๋ยวได้มีเรื่อง
รู้สึกว่าอยากตายเร็ว รู้ สึกว่าอยากตายเร็วขึ้นมาเลยนะฮะ ด่าลงมาน่ะคุณอเล็ก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าไม่ต้องฆ่า
ไปแล้ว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 
โทษโทษ ขอโทษ
ไปแล้วโว้ย นี่มากับกระต่ายสองตัวเนี่ย ไอ้สองตัว
เอามาทำไมต้องสองตัวบ้าเปล่า
เฮ้ยคนเดียวตัวเดียวตัวเดียว
คุณทีอยู่ไหน
ผมอยู่ในสวรรค์
โอเค
ไม่รู้สวรรค์
แอบแน่นอนเพื่อน
บอกมาดิอยู่หลุมไหนเบื้อก
รู้ใครปีนหมด
แล้วเอาอะไรมาฝาก
ทำไมสัตว์เลี้ยงมันไม่ยอมออกมาวะ
ตัวอะไร
ไอตัวที่มันส่องแสงสว่างไง
ไอ้ม่วงอะ
เอาแครอทมาพอดี
ดาวหมดเปล่า
ผมหลุด
เอารู้เหรอ คุณอเล็กได้ หลุดออกจากหลุมนรกไปเรียบร้อยครับ แล้วคุณที
ถ้าดาวหมดมันจะหมดเหรอวะสัตว์เลี้ยงอะ
ฮะ
ถ้าดาวหมดสัตว์เลี้ยงจะหายเหรอ
ดาวหมดเรื่องจะหา
ขึ้นบ้านคุณทีดีกว่า
มันจะมีขีดจำกัดว่าสัตว์เลี้ยงจะไปเมื่อไหร่ แล้วมันจะกลับมาเมื่อไหร่
นี่เซิร์ฟคุณทีหรือเซิร์ฟใครกันแน่ เฮ้ยกระรอกเหรอ
เราจะมาแกล้งเด็กอ่อนๆมา
น่าว่าครับ
ผมไม่ได้แล้วช้า
ด้วย เดี๋ยวเราจะมาแกล้งเด็กอ่อนๆ
ผมรูดเดี๋ยวรอผมด้วย
คนที่ชื่อว่าคุณเอิร์ธผมจะได้วางกับดักแล้วให้มัน
ไอ้บ้าทั้งหลาย
ครับ
วางอะไร
อะไรครับไอ้บ้าทั้งหลายครับ
อยากเล่นเลย
ผมไอ้บ้าทั้งหลายครับ
ผมหลุดแล้ว
อ้าวหลุดครับ
คุณทีฮอตสปอร์ตคุณขัดข้อง
ไอ้
แล้วใครเปิดพาสปอร์ตแล้วมีคนเดียวที่เปิด
คุณทีอย่าปิด
บอกวิว่าวันนี้ผมจะคุณตะวันจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น โอ้ยของผมยังไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้โห
วันนี้หรือพรุ่งนี้ไม่รู้เขาจะได้เล่น
เจ็บใจด้วยนะฮะ
บอกเลย
1 ปีผ่านมาเขาไม่ได้เล่น
บอกเลย
1 ปีผ่านมาครับคุณตะวันอดเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะ
2-3 วันเขาจะได้เล่น
โอ้โห มีคนวางระเบิดไว้เว้ย
ช้าว่ะ
คุณอเล็กเอื้อกังครับ
คุณวะ
น้ำเกลือ
หาจอหน่อยให้ฟังเลย
ผมมาแป๊บ ของกูไม่มีอ่ะ
เอิร์ธ
ก็เรื่องของ
เอ็งออกแล้วเข้าใหม่ได้ปะ
ทำไม
นะขอร้อง
ทำไม
ก็ขอร้อง
ก็ได้ออกก็ออก
แล้วมันก็เข้ามา
อ้าวแล้วกูอ่ะ
เข้าเลยนะ
เพิ่ง
เข้าแล้ว
ไอเอิร์ธจะเพิ่ง
ก็เข้ามาแล้ว
เขาบอกให้เพิ่งเข้า
ช้าชิบหายเลย กูจะได้เล่นไหมเนี่ยวันนี้
ก็ทีบอกว่าออกเข้าใหม่ก็เลยได้เข้า
เขาบอกให้ออก
กระต่ายทำอะไรได้นะครับ
เขาบอกให้เข้าเข้า
ก็เป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจเราฮะ
เอิร์ธเขาบอกให้เข้า
ยาอ่อน
เนาะ
เข้า
หายเราสัตว์เลี้ยง
อะไรของคุณ
ไม่เข้า
ทำไร
ออกไป
ไม่ออกฮะ
มึงตันชัดออกไปมันมึงก็ตกลาวาซะ
โอเคเพื่อน
อ่ะ
เอาหรอกูไม่ตกอะนะ
โอเค ไอเอิร์ธออกไป
เฮ้ยมัน
พอปัจจดีว่ากูไม่ตก
ไอเอิร์ธออกไป
ไม่ออกครับ
ออกไป
ออกทำเบื่ออะไรครับ
ไม่ยอมเข้าอ่ะ
ออกทำเบื่อครับ
จอน ไอ้กล้วย
กล้วย ว่าใคร
กล้วย
ว่าใครกล้วย
ว่ามึงไอ้ควาย
อ้าว รายการนี้ห้ามพูดคำหยาบมาก
ตัวเองแหละ
<laughs> เฮ้ยเข้าได้แล้วเว้ยโชคดีชะมัดเลยข้าจะฆ่าพวกนายให้หมดไอ้ตุ๊ด
เฮ้ยใครวางวงจรไว้ข้างบนวะนะ
เฮ้ยเอ็งถือวงจรเหรอ
รักกันไว้เถิด
เปล่า
ไหน
ไม่ได้ถือ
ไอ้วงจรนั้นมันเป็นวงจรระเบิดมันจะมีวงจรหนึ่งเป็นระเบิดบ้าน
เป็นบูเบอร์ รักกันไว้เถิดปาระเบิดใส่กันใครตายช่างแม่มันก็ได้เป็นเก็บศพ นี่ฉันจะฆ่านายให้หมดเลยไอ้พวกตุ๊ด ไอ้ใครวะ เดี๋ยว
กล่องไอ้ทีมันเยอะจัง
หมัดโกเลม
ห้ามหักแหวน ป้านาไม่ทำเหมือนกัน
ก็เอาของในกล่องเทปเขาก่อน
คุณที่ผมอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ผมก็อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยในนรกอ่ะ
ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
จริง สัตว์เลี้ยงอ่ะ
คุณทีกวนเนาะ ใครฆ่าผมวะ
ไม่เห็นมาเลยครับคุณทีสัตว์เลี้ยงผม
อุ้ย ที
นะ
ฆ่าเขาเหรอ
เขาไม่ฆ่าใครเลย
ที
ไม่ท่านผู้ชมไม่เห็นใครฆ่าหรอกนะ
อยากเจอใช่ไหมเล่นเงี้ย ทีบอกโคตรอยากเจอเลยว่ะ โอเคครับ ถือปืนบาฉลามเรียบร้อยแล้ว อยากเจอใช่ไหมคนดี
เฮ้ยไอ้เล็กอยู่ไหน
ใต้ดินออกไปไม่ได้มันติดอะไรไม่รู้
ติดอะไรไม่รู้อะตอนเนี้ย อุ้ยตอนนี้ติดทีอยู่อะนะ
เฮ้ยนรกไปบอกไอ้เล็ก
ปะ
เฮ้ยรอเขาด้วยดิตุ๊ด
ไปตุ๊ด บายเฮ้ยเขามาก่อนทีกะ
พวกเองอยู่ไหนเขาเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย เขาอยู่กับทีนะ
อยู่ฝั่งไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเจอตัวสีฟ้า
เขา
ตัวอะไรไม่รู้
พอได้แล้ว
โอ้ เฮ้ยตรงมาถึงนรกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยตรงนี้พวกเองอยู่แถวนี้ป่ะ
ทีเขาตรงมาถึงนรกแล้วเว้ย
พวกเองอยู่แถวนี้ใช่ไหม
นี่มันเป็นทางเก่า ที่เขามาสุด
ผมจะบินได้
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ยตัวอะไรยิงไฟมันใส่เขาเนี่ย
มีเองแล้วเนี่ยเขาลงมาแล้ว
ก็เองลงมาคนละที่กับเขาอะ
แล้ว
บินขึ้นไปไม่ได้แล้วว่ะ
ก็เห็นที่ที่มีคนปักทอดไว้อะ
เขาอยู่นรกจริงละ
เขาก็อยู่นรกโคตรจริงกว่า
เขาอยู่นรกจริงกว่า
เขา
เขา ไหนเอามาดูดิ
ใครมันออกวะ เฮ้ยเออนั่งดีๆ
ไหนวะ ไม่ใช่ ไอ้เข้ามาในหลุมเขาทำไมออกไปจากหลุมเขาอย่างนี้
ไม่ออกครับ โอ้ยโอ้ยลาวาเต็มเลย ตายหาเรียบร้อย
ควาย
ว่าใคร ฮะ
ก็ว่ามันคนเดียวแหละก็คนอื่นไม่ฟังก็บอกว่ามันควายอยู่ดี
เฮ้ยคุณอเล็ก
เฮ้ยใครสปอนบ้างวะเนี่ย
ใช่ป่าวะ
เออรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยผมมีบอสเอาปะล่ะ
เดี๋ยวรอด้วยผมจะตามคุณไป
เอาบอสเปล่าคุณอเล็กผมมันเชิญมาแล้ว
ยามบ้าเหรอของกูแหลกกูจะสู้ได้ไงเล่า
มาแล้วเว้ยบอส
ปัญญาอ่อนแล้ว
ตายกู
เดี๋ยวมึงรอด้วยดิ
โอ้โห
ไอ้ควายเอิร์ธ
ลูกแม่งมา
คือออกไปเลยไหมออกไปเลยไหม
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นจินตนาการเป็นหน้าเธอ
ไอเอิร์ธรอด้วย
ล่องลอยไปไกล
ปิดประตูบ้านก่อนห้ามใครเข้า
โอ้ย
เราด้วยคุณเอิร์ธ
โอ้ย มา
อย่าไปที่อย่าไปตีดิวะ
ดีปิดโหมดดิ
ให้ปิดแล้ว
ตีกูทำไมตายห่าแล้วเนี่ย
เออเลือดคุณอเล็ก
มาปิดเรียบร้อย
แน่ใจ
ใครก็ได้
ถ้าเขาตีเล็กแล้วเล็กตายอ่ะ
ตายบ้านมึงอะ
ไม่ตาย
เลือดเหลือ1 ขีดเนี่ย
อุ้ย หลุด
โอ้ไปชิวๆที่เหลือผมจะไปบ้านคุณพีมั่ง
โอ
หลุดอี้ก
กูสร้างเซิร์ฟใหม่มาแก้ตรงอื่นดีกว่า
จะสร้างเซิร์ฟใหม่นี่ผมเข้าเซิร์ฟคุณ
งั้นผมใช้ตัวกระขาผมแล้วกัน
เดี๋ยววางทีวีเกิดมาไปไหนหมด ไม่ลืมไปแล้วไม่มีคำตอบ
เออ
เปิดพาสปอร์ตยัง
เปิดแล้วจ้า เปิดให้หน่อยดิ ไม่รู้ว่าเปิดยังตอนนี้ โอ้โห10 นาทีแล้ว สำหรับวันนี้ก็
อย่าพึ่ง
ยัง เดี๋ยวไปเปิดพาสปอร์ตหน่อยลืมท่านผู้ชม
ผมเข้าเซิร์ฟของใครเนี่ย
เร็วดิ
อยู่ไหน
พาสปอร์ต
เดี๋ยว
ยังบ่เปิด เปิดซะ
ไปเรียบร้อย เซิร์ฟใครเนี่ย
เปิดพาสปอร์ตนี่คือห้ามเปิดเน็ตใช่ไหม
อีมั่ว
ทีว่า
เล่นว่าสามไหมตอนนี้
ได้ งั้นเขาก็โหลดแก๊งตาแวกันไม่ได้ทีเดียว
เร็วๆดิ
ไปก่อนนะ
ไปไหน
หมดแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ต้อง
จบคลิปไปนะครับ
ยัง ผมก็ต้อง
นี่ผมออกแล้วนะครับ
ปะทะกับคุณอเล็กเดีย
งั้นผมยังไม่ออกก็ได้
อเล็กเลือกกลางเลย ใช้ตัวกากปะทะก็ได้อะ ใช้ตัวกากก็ได้ ไม่ใช่ตัวเทพหรอก คนอย่างผมอะ เสร็จยัง ช่างเสร็จยัง
ช้าไปต่อเอาเตาไม่อยากเตา
เบา
รอก่อนช้ามาก
รอคุณ คนเดียวเลย ให้ผมสร้างเองนะ
เดี๋ยวจะจบคลิป
เดี๋ยวจะจบคลิปเด้อผมประทับคุณอเล็กเมื่อวานผมชนะเลยคุณชนะ
ยกเดียวไงพอ
ยกเดียวยกเดียว
แต่ตอนนี้ผมโหลดไม่ได้
ช้า ช้าป่ะ
เดี๋ยวรอดิ
รอไม่ได้แล้ว ในค่ำคืนกี่ฟ้านั้นจินตนาการเป็น ต้องลอยไปไกลมองไม่เห็นเป็นดาว
เพลงอะไร
เพลงในนรก สร้างเองดีกว่า นี่เข้าเซิร์ฟใครวะเนี่ย
ออกก่อนได้ไหม
โอ้เข้าผิดเซิร์ฟ เดิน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 
จะจบคลิปได้ยังคุณ
เดิน โอเคจบแล้วบ๊ายบาย
ผมรอ